เครื่องไม่ติดแก้ได้ง่ายง่าย
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูเครื่องเลื่อยสติน MS 180จะสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับทำยังไง อันดับแรกก็ กำมือเร่งก่อนนะครับเทคนิคง่ายๆคือต้องกำก่อนถ้าไม่กำเลยกดตรงนี้เลยมันจะหักนะครับตัวคัน ตัวล็อกโช้ค กดด้านล่างแบบนี้ มาดูกัน ทิ้งไม่นานนะครับเครื่องไม่ติดทำยังไงมาดูกันนะครับ แกะฝา ตรงนี้ออก ฝาด้านบน กองด้านนี้ มันจะมีรู น้ำมันอยู่ตรงนี้นะ ให้เรา หาน้ำมันใส่ขวดแบบนี้เจาะรู แล้วก็บีบใส่ ตรงกลางตรงนี้ ก็ดึง นะครับ เครื่องไม่ได้ใช้นานติดยากอย่างนี้ วิธีการมีแค่นี้นะครับทำง่ายๆลองไปทำกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube TikTok และเพจร้านเอกเกษตรด้วยนะครับ